ความรู้ ในทางพระพุทธศาสนา หากเรารู้แล้ว ยังละไม่ได้ ก็ยังไม่เรียกว่ารู้จริง อย่างเช่นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนบางท่านก็ผ่านตายมาแล้ว ป่วยหนักๆแทบเอาชีวิตไม่รอด นี่คือประสบการณ์ เราไปนอนโรงพยาบาล ทุกขเวทนาทางกาย ทุกข์ทางใจที่ปรากฏ เราปล่อยวางได้มากแค่ไหน เราเคยศึกษาธรรมะมา กายไม่ใช่เรา กายไม่ใช่ของเรา เวทนา คือความสุข ความทุกข์ ไม่ว่าทางกาย ไม่ว่าทางใจ ก็เวทนาก็ไม่ใช่เรา เวทนาไม่ใช่ของเรา เราสวดมนต์ทำวัดเราก็ท่องได้ทุกคน รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา รูปนี้ไม่ใช่เรา เวทนาไม่ใช่เรา เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราวางได้จริงไหม บางท่านโชคดี นะมีโอกาส รอดชีวิต กลับมาแก้ตัวแก้ไข ทุกวันนี้นะชาวธรรมะโดยมากเป็นนักอ่าน อ่านธรรมะรู้เรื่อง แต่ยังปล่อยวางไม่ได้ ถ้าเราอ่านมามากเพียงพอแล้ว นะรีบเร่งขวนขวาย ประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นคุณธรรมให้เป็นจิตเรา รู้ความจริงปล่อยวางได้จริง นะอ่านเท่าไหร่ก็ปล่อยวางไม่ได้เนาะ การอ่านปล่อยวางได้เพียงเฉพาะบางอารมณ์เท่านั้นเอง นะอ่านเท่าไหร่ก็ปล่อยวางธาตุขันธ์ไม่ได้ เราเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วรีบเร่งขวนขวาย คนที่ปล่อยวางเวทนาได้ อย่างน้อยก็ต้องมีสมาธิ เวลาเราป่วยหนักๆไม่ใช่เรื่องเล่นๆคนป่วยจนตายเจ็บจนตาย ทุกข์ทรมานมาก บางคนแก่เฒ่าชรา หมดลมไปอันนั้นเขาวิบากน้อย ไม่ได้มีทุกเวทนาทางกายมาก แต่บางคนมีวิบากกรรม ป่วยหนักๆกว่าจะตาย ป่วยเป็นมะเร็ง บางครั้งก็นอนติดเตียง หลายๆวันหลายๆเดือนหลายๆปี จนขณะจะตายก็ต้องทุกข์ทรมานมาก เราเห็นคนคนนอนนิ่งๆบนเตียง บางครั้งนั้นเขาปวด เขาทรมาน แต่เขาขยับตัวไม่ได้แล้ว จิตดิ้นรน นะกระสับกระส่าย แต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว บอกใครก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ก็ต้องจมอยู่ในสภาวะนั้น เรายังมีโอกาสมาแก้ไข นะชีวิตที่เหลืออยู่ แต่ละคนแต่ละท่านอายุ นะก็ผ่าน โลกผ่านวัยมานาน นะแต่ละคนหกสิบขึ้นเจ็ดสิบแปดสิบ เวลาที่เหลืออยู่อีกไม่นาน นะต้องรีบขนขวายเจริญจิตตภาวนาให้เด็ดเดี่ยว นะให้เกิดความรู้ขึ้นมาให้ได้ เกิดการปล่อยวางได้จริง อย่าไปรอขณะจิตที่เราจะตาย นะหรือแม้แต่พระหนุ่มเรา ลูกหลานที่อายุน้อยๆนะฝึกหัดเอาให้ มีจิตที่เข้มแข็ง มีสมาธิที่แกร่กล้ามีปัญญาที่เข้าใจความเป็นจริงเข้าไปปล่อยวาง เราอายุน้อยๆเราก็ตายได้เราก็เจ็บได้ ผู้เฒ่าผู้แก่นะก็ใกล้ ตายได้เจ็บได้ ถ้าเราไม่มีสมาธิเป็นยืนพื้น ขณะที่เกิดทุกขเวทนาเราปล่อยวางไม่ได้จริงหรอก นะท่องให้ตายเวทนาไม่ใช่เรา เราก็เข้าไปยึดอยู่ดี อย่างน้อยก็ต้องมีสมาธิ เราฝึกสติที่เราฝึกกัน มีกรรมฐานให้ตั้งมั่น อย่าทำหยอดหยอแย่แย่ ถึงคราวคับขันใช้การไม่ได้หรอกเป็นแค่บุญกิริยาเล็กๆน้อยๆ ทุกวันนี้นั่งภาวนากันเหมือนเด็กเล่นกัน นะไม่ได้เนื้อไม่ได้หนังอะไรหรอกความตั้งมั่นจิตก็ไม่มี ข่าวตายที่คับขันจะไปเอาตัวรอดได้ยังไง นะดูแล้วรอดยาก ภาวนาก็ให้เด็ดเดี่ยว คนที่ยังไม่มีสมาธิก็ทำสมาธิจิตให้ตั้งมั่นขึ้นมาให้ได้ ด้วยกรรมฐานที่เราเคยฝึก นะอายุมากๆแล้วเราก็นั่งสบายๆแต่การงานทางจิตเราจะไม่ปล่อยทิ้งเลย ต้องมีสติทุกเมื่อ ขณะที่ไม่ต้องยุ่งกับใครเราเข้ากรรมฐานเรา กรรมฐานที่เราทำแล้วสบายทำบ่อยๆ อย่าท้อถอยเวลาเราเหลือน้อยแล้ว นะอย่าไปประมาท ของโลกทั่วๆไปนะมันไม่มีอะไรหรอก ความสุขแบบโลกโลกเราผ่านมาทุกอย่างแล้ว ไม่มีเหนือไปกว่านี้หรอกอาหารดีๆสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนเราก็ไปมาแล้ว อาหารดีๆเราก็ทานมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เหลือจิตของเรานั้นนะที่ทำไงให้มันเข้าสู่เข้าใกล้พระนิพพานมากที่สุดไปสู่ความพ้นทุกข์ หรืออย่างน้อยที่สุดนะก็มีกำลังจิตกำลังใจมีหลักใจในการเผชิญความตายที่เข้ามาถึงนี้ นะเจริญจิตตภาวนาสติที่เราย่อหย่อน ยังไม่ยังไม่ต่อเนื่องยังขาดช่วงอยู่ ก็พยายามเจริญสติให้ต่อเนื่อง มีกรรมฐานที่เราทำแล้วสบายทำอย่างต่อเนื่องนะไม่ท้อถอยให้จิตดวงนี้ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาให้ได้ นะพุทโธก็พุทโธไม่หยุด ตอนที่ไม่ต้องยุ่งกับใครก็เราท่องพุทโธไป ดูลมหายใจกรรมฐานที่เราทำแล้วสบายทำตลอด เมื่อยก็ขึ้นมาเดินจงกรม นะเมื่อยจากเดินลงไปนั่งทำตลอดเวลา เราเป็นผู้ที่เกษียณอายุแล้ว การงานทางโลกเราก็ไม่ต้องทำ เราทำทำการงานทางจิตให้มากๆให้สติต่อเนื่องเมื่อสติต่อเนื่องไม่ไหลไปตามความคิด เริ่มมีความ ตั้งมั่นขึ้นมาสติความระลึกสัมปชัญญะความรู้ตัวเริ่มเด่นชัดขึ้นมารวมตัวที่จิตเรา จนเป็นจิตที่ตั้งมั่นสมาธิเด่นดวงขึ้นมาเป็นความรู้สักแต่ว่ารู้ เวลามีทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้นมา คนทั่วๆไปก็ไหลจมลงไปในเวทนานั้น เราปวดปวดท้องปวดหัวปวดแข้งปวดขาปวดหลังจิตเราก็จมลงไปณ จุดที่เราเจ็บนั้น ถ้าเรามีสมาธิที่เต้นตั้งมั่นสมาธิที่เข้มแข็งเราไม่ส่งกระแสไปที่ความเจ็บ รวมกระแสทั้งหมดกลับมาที่จิตของเรา ถ้าถึงจุดหนึ่งมีกำลังแก่กล้าความรู้สึกทางกายเราก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างโลกธาตุดับไปหมดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเหลือแต่จิตของเราที่มันเด่นดวงขึ้นมาอันนี้เราก็สามารถหลบเวทนาทางกายได้ขณะหนึ่ง แล้วแต่กำลังสมาธิของเราว่าแค่ไหน คนที่มีสมาธิมากก็ไปอยู่ได้นาน คนที่สมาธิยังไม่แก่กล้าก็เข้าไปขณะหนึ่งแล้วออกมา หรือบางคนไม่ถึง สมาธิระดับนั้นอย่างน้อยที่สุดก็พอหลบได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ขณะใดที่เรามีความเจ็บทุกเวทนาเราก็ไม่ส่งกระแสไปที่ความเจ็บนั้น ย้อนกลับมาที่กรรมฐานที่เราทำ พุทโธพุทโธก็จ่อลงไป จะดูลมหายใจก็ดูลมไปแต่ถ้าทุกเวทนามากๆดูลมไม่ไหวเราก็จ่อที่พุทโธ อย่าส่งกระแสไปที่ความเจ็บนั้นก็พอจะบรรเทาได้ขณะหนึ่ง ถ้ามีกำลังแก่กล้าก็อย่างที่ จิตนี้จะไหลเข้าไปรวมตัวเข้าไปที่จิตอย่างเดียวไม่ออกมารับรู้ภายนอกนี่จะพออยู่ได้หลบทุกเวทนาทางกาย นี่เรียกว่าการหลบเวทนา หลบด้วยสมาธิยังไม่ใช่ปัญญาเพราะเรายังไม่เข้าใจความเป็นจริงของเวทนานั้นเพียงแต่ว่าไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่ส่งกระแสไปที่เวทนาหลบเข้ามาที่จิต ดีกว่านั้นขึ้นไป เราต้องเอาจิตนี้ที่มีสมาธิเป็นบาทฐานเข้าไปค้นคว้าเวทนา การที่เราหลบอย่างเดียว บางครั้งเราไม่ได้เป็นผู้ที่ชำนาญในสมาธิ หากเกิดทุกขเวทนากล้ามากๆก่อนที่เราจะเข้าสมาธิเราจะเข้าไม่ได้ อย่างเช่นบางคนไม่ชำนาญเกิดอุบัติเหตุชนแขนขาดขาขาด ทุกขเวทนากล้า ขณะนั้นคนเหล่านี้เข้าสมาธิไม่ได้ การที่จะแน่นอนใจ ต้องเป็นการปล่อยวางด้วยปัญญา ปัญญาคือเอาจิตที่มีสมาธิเป็นบาทฐานลงไปค้นความจริง ว่าเวทนานั้นคืออะไร ระดับสมาธิเป็นการแยกรูปแยกนามแยกกายแยกจิต คนที่มีสมาธิแก่กล้าจิตเป็นจิตเวทนาเป็นเวทนากายเป็นกายอาการของจิตก็แยกเป็นอาการของจิตต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างจริงแยกออกไป แต่ถ้าเป็นปัญญา เราจะเอาจิตนี้ลงไปดูเวทนาให้เข้าใจความเป็นจริงว่านี่คืออะไร มันเป็นเราจริงหรือขณะที่เป็นสมาธิก็แยกแต่ถ้าเป็นปัญญาเราจะเข้าใจความเป็นจริง มันคือสิ่งสิ่งหนึ่งปรากฏการขึ้นมา ไม่ได้อยู่คงที่ นะเกิดขึ้นมาเดี๋ยวคลายเจ็บเต็มที่ก็คลาย แล้วก็ดับหรือไม่ดับก็เจ็บขึ้นมาใหม่เปลี่ยนแปลงไป บางครั้งก็เกิดได้ดับได้แต่ที่วุ่นวายคือเราไม่เข้าใจ เลยไปหลงยึดตัวเวทนามาเป็นของเรา ธรรมชาติเวทนาก็คือเวทนาเป็นธรรมชาติสิ่งหนึ่ง จิตก็ธรรมชาติสิ่งหนึ่งกายก็ธรรมชาติสิ่งหนึ่งคือต่างคนต่างจริงไม่มีเจ้าของถ้ามีเจ้าของเมื่อไหร่นะความทุกข์มา ที่เรียกว่าเป็นเจ้าของก็คือมีความยึดมั่นถือมั่นเอาเวทนามาเป็นของเรา เวทนาก็เป็นเจ็บก็ส่วนเจ็บจิตก็ส่วนจิต ที่สุดแล้วก็แค่เกิดเกิดดับดับไปจิตเห็นเป็นขบวนการทั้งหมด เห็นรู้เข้าใจมันก็ไม่เที่ยงเวทนาก็เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเป็นมากเดี๋ยวเป็นน้อยเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวเป็นใหม่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาตินั้นนะอาการทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เกิดเกิดดับดับ ที่วุ่นวายคือจิตอวิชชาจิตหลงไปหลงยึดมั่นทุกเรื่อง จิตเข้าใจจิตจะปล่อยแล้วกลับไปสู่สมาธิใหม่แต่กลับไปสู่สมาธิแบบคนที่เข้าใจ เข้าใจแล้วเกิดการปล่อยวางนะทำจนเรามั่นใจ การที่พระท่านมานั่งนานๆเดินนานๆไม่มีใครอยากทรมานกายให้ลำบากหรอกทุกคนอยากสบายแต่บางครั้งเราต้องการแบบฝึกหัดเพื่อให้รู้ความจริง เราจะไปรอเจ็บหนักๆมาพิจารณาหนเดียวจะผ่านไหม เหมือนคนจะสอบไล่ไม่เคยทำแบบฝึกหัดเลยไปสอบโอกาสตกก็มีมากอันนี้แค่แบบโลกโลกนี่การปล่อยวางธาตุขันธ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แบบฝึกหัดของเราก็คือมีเวทนาลองดูแล้วเราหัดปล่อยปล่อยได้ไหม จำลองเหตุการณ์แล้วถ้าเราตายเนี่ยเวทนาผ่านมาขนาดนี้แค่นี้เราจะเดือดร้อนไหม เวทนามากกว่านั้นอีกเราจะปล่อยวางได้ไหม เราจะพูดได้เต็มปากไหมว่าเวทนาไม่ใช่เรา ถ้าเราปล่อยวางไม่ได้ไปหลงยึดมั่นอยู่นะโอกาสไปทุกขติมีมาก นี่เป็นแบบฝึกหัดที่เราทำ มีโอกาส รอดชีวิตมามีโอกาสสร้างคุณงามความดีต่อรีบเร่งขวนขวายเจริญจิตตภาวนาวันหนึ่งเราจะรู้ความเป็นจริงนะขันธ์เป็นขันธ์จิตเป็นจิต อาการจิตก็เป็นอาการจิตไปนะไม่มีเจ้าของอะไรหรอกกายก็สักแต่ว่าดินน้ำไฟลม ที่เรียกว่าสักแต่ว่าดินน้ำไฟลมก็คือสมมุติว่าดินน้ำไฟลมอีก ในความเป็นจริงไม่มีบัญญัติอะไร นะเราไปสมมุติสิ่งแข็งๆว่าก้อนก้อนดิน สิ่งที่ไหลไปไหลมาเรียกว่าน้ำที่แล้วที่จริงก็เป็นธรรมชาติสิ่งหนึ่งเท่านั้นนะ สักแต่ว่าดินน้ำไฟลม แล้วเราก็มาหลงยึดก้อนนี้ว่าเป็นก้อนธาตุนี้เป็นว่าเป็นตัวเรา อาการจิตที่เป็นธรรมชาติรู้ก็เป็นธรรมชาติรู้นั่นนะเราก็มาสมมุติเรียกว่าอาการจิตเนี่ยเป็นจิตของเรา นะอาการที่มันปรุงแต่งมาไปหลงยึดอารมณ์ หลงยึดความปรุงแต่งเป็นตัวเราไปหมดนี่คือความหลงของจิตที่ไม่เข้าใจความเป็นจริง การที่เราฝึกหัดสมาธิ จุดเริ่มต้นคือรวบรวมกำลังจิตเข้ามาที่ใจตัวเองนี่แหละให้มีสติสัมปชัญญะรวมเด่นเป็นหนึ่งที่จิตเราถึงเห็นสภาวะเหล่านี้ได้ชัดเจน จิตที่มีสภาวะ จิตที่เป็นหนึ่งนี้เมื่อมีความแก่กล้าเราถอนจิตออกมาเนี่ยทุกอย่างแยกเราเห็นชัดเจน แต่ถ้าเราไม่มีกำลังสมาธิใจเราก็ไปรวมกับร่างกายใจเราไปรวมกับอาการของจิต รวมกันสเปะสปะไปหมดแยกแยะไม่ออกทุกสิ่งทุกอย่างเลยกลายเป็นเราการที่เรามีสมาธิที่ถูกต้องคือรวบรวมพลังจิตเข้ามาที่จิตกายแยกออกเด่นชัดจิตแยกออกเด่นชัดอาการจิตก็แยกออกเวทนาความสุขความทุกข์แยกออกไปหมดนี่ด้วยอำนาจแห่งสมาธิเป็นการเริ่มต้นเป็นการ จุดเริ่มต้นแห่ง วิปัสสนาคือเห็นความเป็นจริงนะให้ทุกๆท่านปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คนที่ยังไม่มีสติก็พยายามสร้างสติให้มากๆจน สตินี่มีความแก่กล้าต่อเนื่องจะเกิดเป็นความตั้งมั่นที่เรียกว่าจิตที่เป็นสมาธิ นะเมื่อมีสมาธิรู้จักแล้วให้มีความชำนาญในสมาธิเรียกว่าวสีการเข้าออกสมาธิอย่างเช่นคนที่ภาวนาพุทโธ เมื่อจิตเข้าไปสู่ความสงบ จิตเกิดความว่างขึ้นมาว่าไม่มีอะไร มีแต่ความรู้เด่นขึ้นมาเมื่อจิตถอนออกมารับรู้เรื่องร่างกายพอจะบริกรรมได้เราบริกรรมเข้าไปใหม่ จิตก็เข้าไปสู่สมาธิอีกรอบหนึ่งเป็นการเข้าออกสมาธิให้เกิดความชำนาญ คนที่ดูลมหายใจก็เช่นเดียวกัน ลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้อยู่ ขณะที่เกิดความสงบเข้าสู่สมาธิ นะเราปล่อยวางลมหายใจไป ลมหายใจเริ่มแผ่วเหมือนเราไม่หายใจหายไปหมดเป็นความว่างเป็นความรู้ที่ปรากฏขึ้นมาในความว่างนี้ เรารู้ขณะนั้นไม่มีอะไรเลย เมื่อจิตถอนจากสมาธิลมหายใจเริ่มปรากฏเราก็กลับไปดูลมใหม่เดี๋ยวจิตก็เข้าสู่สมาธิอีกรอบหนึ่งให้รู้จักการเข้าออกสมาธิอย่างต่อเนื่องจะได้เกิดความชำนิชำนาญในการเข้าออกนี้นะคนที่เดินปัญญาแล้ว รู้จักแยกธาตุแยกขันธ์เห็นความเป็นจริงเห็นความเปลี่ยนแปลงอนิจจังทุกขังอนัตตาของรูปนามกายใจตัวเองปล่อยวางขณะหนึ่งไปสู่สมาธิเมื่อจิตถอนออกมาแล้วเราก็ค้นคว้าต่อจิตก็จะปล่อยวางขณะหนึ่งกลับไปสู่สมาธิใหม่อีกรอบหนึ่งมันเพียรนี่คือการรับปัญญาจนขณะหนึ่งจิตเข้าใจความเป็นจริงด้วยจิต เห็น จิตเข้าใจแล้วจิตจะปล่อยวางด้วยจิตอันนี้เป็นขั้นปัญญาที่ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในธาตุขันธ์นะให้ทุกๆท่านปฏิบัติรีบเร่งขวนขวายและเลิกถึงความตายทุกเมื่อนะทุกวันทุกเวลาเรามีสิทธิ์ตายได้ทั้งสิ้นอย่าได้ประมาทรีบเร่งทำความเพียรกันจะได้มีความเจริญในทางธรรม